นี่มี มีเพื่อนมาด้วย นี่ไม่ใช่หมีเนยนะ แต่เป็นญาติกับหมีเนย ชื่อหมีมาการีนนะฮะ วันนี้ผมจะมารีวิวของสะสมที่ผมและแฟนผมช่วยกันเก็บอย่างดี เริ่มจากชิ้นแรก โอ้โห เขาบอกว่าหายากมากนะทุกคน การที่จะเป็นมัมหมี เป็น daddy หมีได้เนี่ย ให้ดูก่อนนี่คือหมวก Converse ครับทุกคน แต่ว่ามันมีโลโก้ มีเข็มกลัดหมีเนยติดมาด้วย ถ้าสังเกตดีๆที่เสื้อของหมีเนยหมีเนยจะใส่เสื้อ Converse ด้วยนะ และข้างหลังเขียนว่า Butterbear ใครอยากได้ติดต่อมาเลยนะครับ ผมขายฮ่าล้อเล่นไม่ใช่ไม่ขายนะ เดี๋ยวใส่ไว้เลยวันนี้ อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้เป็นตุ๊กตามือนะครับ เวลาที่แฟนเรางอนเรา แล้วไม่อยากเห็นหน้าเรา เราก็จะไป น่ารักไม่ไม่รู้นะ พอละ เดี๋ยวเดี๋ยวเพลงติดลิขสิทธิ์นะครับ ยังไม่หมดแค่นี้ นี่สองชิ้นแล้วนะ อ่ะถือไว้ถือไว้มีมักกะลินถือไว้ ขี้ขโมยปะเนี่ย เรามีนี่เป็นผ้าห่มกันหนาวอ่ะ เป็นเสื้อกันหนาว แบบนี่ คุณก็จะเป็นสาวกหมีเนยแบบผมได้ พอละ หมดละความเป็นด็อก <laughs> ไม่ได้หมดแค่นี้ทุกคน ไหนๆก็มาแล้ว กล่องนี้ไปก่อนเลย Toy Zero X กับ Butterbear นี่ ยังไม่ได้แกะเลยนะ <laughs> เออ Butterbear เดี๋ยวเราแกะเลยว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับ ใครที่เป็นแฟนคลับ Butterbear เนี่ยจะต้องมีเก็บจนครบแหละ ผมผมก็มีเวลาว่างก็จะไปต่อคิวซื้อขนมกินเหมือนกันนะครับ นี่ อันนี้เป็นงานจาก Toy Zero นะทุกคน โหไม่อยากแกะเลยอ่ะ เดี๋ยวมันพังอ่ะทำไงดีอ่ะ ต้องทำไงอ่ะ คือมันเป็นกล่องสุ่มทุกคนจะมีตัวให้ดูอยู่ตรงนี้ ให้พี่ยื่นก็ได้นะ จะได้ไม่เมื่อย ทีนี้ ขอดูมือเหลี่ยมก่อนนะว่าแกะยังไงให้มัน ไม่พัง แกะเลยนะ โอเค อ๋อ มันไม่ต้องแกะอย่างนั้นนะครับ แกะอย่างนี้ได้ หกกล่องทุกคน ตัวไหนจะได้เป็นตัว secret ไหนจิ้มสักอันหนึ่ง ตัวนี้เหรอ ตัวนี้เหรอ แกะมาเป็นหมานี่ไม่ได้นะ <laughs> นี่เดี๋ยววนรอบกล่องให้ดูก่อน เดี๋ยวค่อยๆแกะนะครับ ผมไม่อยากแกะตรงนี้เลยอ่ะ มันจะพังอ่ะ เราใช้กรรไกรดีกว่า แกะให้สวยๆหน่อย กล่องจะได้เก็บไว้ได้ เก็บไว้ได้เพราะอะไร เอาไปขายต่อแฮะไม่ใช่ ตบมุกให้ด้วย <laughs> แกะให้ดูแค่หนึ่งตัวพอ หรือว่าแกะให้ครบเลย แกะให้ครบเลยนะ จบแล้ว วันนี้ไม่ต้องทำอย่างอื่น นี่คือผมต้องบอกก่อนว่าแพ็กเกจจิ้งเขาทำมาอย่างดีนะครับ Toy Zero นะ X กับ Butterbear นะครับ ฉีกอย่างนี้นะครับ หุย น่ารักมากตัวนี้ ฟึ ไปใส่ซาวนะ ตะนัง ไม่ secret นะมีมีตัวนี้มีตัวนี้คือตัวที่ถือถาดเอ้าอ๋อเขาจะต้องมีถาดมาให้อยู่ในนี้แสดงว่าเขาจะต้องมีถาดแถมมา อยู่ในนี้ครับจะเป็น มีเนยถือถาดถือถาดคุกกี้อะไรอย่างนี้นะครับโอเคหนึ่งตัวผ่านไปเดี๋ยวเรา speed กันนิดนึงช่วงนี้มีเนยเขาดังมากแฟนคลับเยอะแล้วก็มีการ cross กับแบบสินค้าแบรนด์ต่างๆแบบเซวงเซเว่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือผมกับแฟนก็จะเก็บใช่ไหมแล้ว มีคุกกี้ที่เขาสั่งมาจากต่างประเทศนี้ไม่เกี่ยวกับเซเว่นแล้วนะ สั่งมาแล้วผมก็กินปกติแหละก็ตัดเอากรรไกรตัด แต่มีอยู่วันหนึ่งกลางคืนแล้วผมหยิบคุกกี้มากินผมฉีกอย่างเงี้ยทุกคน สมมติสมมติว่ามันเป็นกล่องคุกกี้มันก็มีรอยฉีกไงผมก็ฉีกปึ๊ด โดนหูหมีเนยขาดไปข้างหนึ่งเมียด่าไปสามวัน <laughs> ไม่ได้ตั้งใจจริงๆมันมืดมองไม่เห็น <laughs> อ่ะชิ้นนี้เป็นไงหมีมาการีนโอเคไหมเนี่ยร้อนไหม ต้องบอกไม่ร้อน <laughs> เออดีว่ะ เอามาออกไลฟ์ด้วยทุกวันเลยนะ ตัวนี้ครับนี่เฮ้ยน่ารักอ่ะเราแกะกันอย่างต่อเนื่องนะเอาเอามาเอาตัวนั้นมาด้วย เดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปไหมเนี่ยคนดูได้อะไรจากคลิปนี้ <laughs> เดี๋ยวเรามีกล่องอื่นด้วยคลิปเดียวเนี่ยเอาให้ครบเอาให้ครบบอกเลย กล่องต่อไปทุกคนมาลุ้นกันว่าเราจะได้ไหมซีคง secret อะไรเนี่ยอันนี้ได้ตัวจับแกงก็คือเขาจะมีรูปบอกอยู่แล้วนะครับนี่เราไม่ต้องแกะก็ได้แต่ว่าผมจะแกะดูข้างในด้วยนะมีการ์ดคือ ใครที่เล่นกล่องสุ่มอ่ะจะรู้อยู่แล้วว่ามันมีการ์ดแถม ก็คือจะเป็นตัวนี้ครับนี่น่ารัก ไปต่อ นี่ อันนี้เป็นรูปนี้ครับเป็นถือเป็นถือเดี๋ยวเราดูตัวจริงกันแกะได้ไหมมีมังกรลินแกะได้ไหมลองดูแกะตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวทำให้เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย นี่ได้ไหมไม่ได้ <laughs> เราขี้เกียจนะเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีให้กับเด็กๆเราต้องขยันนะสู้น้องหมีเนยก็ได้ไหมน้องหมีเนยเต้นเก่งหมีมักกะลีนนี่ไม่ได้เรื่องเลย <laughs> ถ้าเจอหนุ่มๆมาทำไง <laughs> โอ้ยอันนี้น่ารักมากอันนี้ secret ไหมเนี่ยนี่ ญาติเราใช่ไหมเอออ่ะถือไว้ก่อน <laughs> เก็บกลับไม่ใช่ไม่ใช่ขโมย อ๋อมันก็จะถือหัวใจอย่างนี้ อ่ะนี่ ซื้อไปครับกล่องสุ่มถ้าที่บ้านมีที่เก็บก็ซื้อไปมีเป็นความสุขของเรานะใครที่ยังไม่ได้ทำงานยังเรียนอยู่แต่ว่าเราเก็บค่าขนมได้ไปซื้อก็ไม่เป็นไรครับอย่าไปสนใจใครจะถามว่าซื้อไปทำไมซื้อแล้วได้อะไรความสุขจ้าความสุขของเราตัวนี้มีนะครับโดนัทนะฮะแล้วตัว secret คือตัวไหนตัว secret คือตัวนี้เหรอสองตัวนี้ อ๋อตัว secret คือสองตัวนี้นะครับทุกคนคือเป็นฮิปโปกับน้องหมีเนยที่ถือธนูนะครับ มาดูอันเหลือกล้องสุดท้ายแล้วมาดูว่าจะได้ไหม นี่ เป็นไงเราเหนื่อยเนาะเหนื่อยไหมแกะจนเหนื่อยแล้วเนาะ <laughs> กล่องสุดท้ายมาลุ้นกันว่าเราจะได้ไหมเราจะได้สองตัวนี้ไหมสักตัวหนึ่งที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็น Secret เป็นแบบตัวพิเศษ Limited ไม่ก็อาจจะไม่ได้ Limited แต่เป็นตัว Secret ที่แบบว่าไม่ได้มีทุกกล่องไม่ได้เหมือนกันทุกกล่องนะครับ <laughs> อันนี้เป็นไรลมชักหรือเปล่า <laughs> มาแล้วพร้อมนะโอ้เห็นแล้วอะ <laughs> ไม่ secret นะทุกคนก็จะเป็นน้องหมีเนยเดินไปตลาด อย่างนี้ ถ้าน้องหมีเนยเขาไปปิกนิกน้องหมีมาการีนไปทำอะไรไปตลาด <laughs> โหอันนี้สวยอะสวยมาก สวยจริง เสร็จแล้วหนึ่งกล่องจาก Toy Zero นะครับ นี่ <laughs> ผมไม่ต้องซูมลงไปก็ได้ <laughs> ล้มหมดแล้ว เดี๋ยวค่อยไปวางเรียงใส่ตู้อีกทีอ่ะ แล้วนี่คือกล่องต่อไปที่เราจะสุ่มกันนะฮะอันนี้สวยงามอ่ะชอบอ่ะชอบก็เป็น Butterbear กับแบน <laughs> อ่านไม่ออก <laughs> ไม่รู้ F F อะไร <laughs> อ่ะแกะเลยแล้วกันอย่าไปรอช้า โอ้โหอันนี้จัดไปกี่ตัวเนี่ยแปดกล่องครับไม่เปิดหมดได้ไหมอะ เหนื่อยแล้วอะ <laughs> ไปอย่าได้รอช้าลุยครับนี่ช่วยกันทำมาหากินสิเธออ่ะเออ น้องหมีมาการีนอยากดังแบบพี่หมีเนยไหม อยากดังน้องเต้นแบบพี่หมีเนยได้ปะ <laughs> เต้นได้เต้นได้ นะฮะเราก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจากพี่หมีเนยอีกทีนะเป็นแฟนคลับใช่ไหมเป็นแฟนคลับพี่หมีเนย แล้วเคยไปดูพี่หมีเนยไหม เคยที่ไหน พารากอน <laughs> ไม่ต้องพูด <laughs> ทำภาษามือเอาโอเคมาครับได้ตัวไหนอ่ะเขาให้มาสองรูปอ่ะ อ่ะลองดูมาแล้วโหถุงนี้ก็จะพอดีไซส์นะครับถุงเมื่อกี้จะใหญ่กว่านี้อ๋อได้ตัวโบกมือ bye bye นี่โอเคไหมไม่ใช่เรายังไม่ต้อง bye bye อย่างนี้นะครับอ่ะถือไว้แลกกัน พอแล้ว <laughs> นี่เก็บกลับอย่างเดียวเลยเดี๋ยวพอตัดกล่องนี้เสร็จปุ๊บเราก็จะให้ทีมงานเราช่วยแกะ unbox กันเลยทีเดียวนะครับจะได้เสร็จออกมาว่ามีเราจะได้ secret ไหม ไม่ลุ้นละเวลานี้หิวข้าวละอยากไปกินข้าวละ <laughs> ยังไม่จบด้วยนะ อ๋อหิวหิวอ๋อหิวอะไรเครื่องดื่มไหมเครื่องดื่มซ่าไม่ซ่า ซ่าซ่า สีอะไรสีออกฉ่ำๆเหลืองๆน้ำเก๊กฮวยผสมโซดาได้เลยเดี๋ยวจัดให้ <laughs> โอเคตัวต่อไป ไม่พูดเลยอยากไปใส่ชุดนี้มั้งอ่ะ <laughs> ไม่ต้องพูดอะไรเลย ยึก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 อย่างเดียว โอเค ตัวนี้ ได้ตัวนั่งนี่น่ารักนะผมรู้สึกว่ามันคุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลยอ่ะคืองานดีอ่ะ คือข้างในแข็งนะครับข้างนอกจะเป็นขนขนนุ่มๆนะฮะน่ารักนะครับเดี๋ยวไปดูตอนแกะเสร็จเลยทีเดียวไป ไม่ได้ตัว secret เลยใช่ไหม ตัวแรกมานี่ คือ detail งานเนี่ยมันดีครับ สมราคานะนี่สมราคาแปดตัวตรงนี้นะครับทั้งหมดทั้งมวลนี้ผมก็ทำงานเพื่อจะซื้อมานะครับเพราะฉะนั้น คอมเมนต์ก็ อย่าด่ามากนะฮะบอกว่าเล่นอะไรปัญญาอ่อนอะไรอย่างนี้นะครับเขาเรียกว่าเป็นของสะสมมีคุณค่าทางใจส่วนบุคคลนะฮะ โอ้อันนี้สวยอ่ะเป็นแบบ กามเทพปะไม่ใช่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นแบบเป็นเทวดาเป็น คิวปิดแกด่าฉันทำไมอ้อไม่ใช่นั่นมันสติลปิด โอ้โอ้ยนี้ถือถุงตะกร้าไปช้อปปิ้ง ตัวสุดท้าย อ๋ออันนี้อันนี้แบบแผงสอนอ่ะถือไปเลยจะได้มีแฟนไวๆ และนี่คือกูริโกะ X Butterbear ครับเดี๋ยวเรามาดูว่ามีอะไรข้างในกันบ้างนี่ กูริโกะป๊อกกี้รสช็อกโกแลตชอบไหม โอเคเอาไปอันนี้อ่านว่าอะไรอ่านไม่ออกแต่รู้ว่าเป็นรสเนยชอบไหม เอาไป อันนี้กูริโกะภาษาจีนเดี๋ยวสิใจร้อนจริงๆรสพิซซ่าครับชอบไหมเอาไป อันนี้พีจอยรสชาเขียวอันนี้มีไส้ชอบไหมไม่ให้ผมเอาไว้เอง เพื่ออะไรเนี่ย <laughs> ป๊อกกี้รสสตรอเบอรี่ครับ เอาไม่เอาด้วยทีนี้อันนี้อะไรอ่ะอันนี้เป็นแบบว่าเจ๋งอ่ะป๊อกกี้นะครับ ให้ดูใกล้ จะมีแบบเคลือบ น้ำตาลนะ อันนี้ก็จะเป็น รสซอสพริกกินเผ็ดได้ไหม ไม่ได้เหรอ อะไร โอ้อันนี้เจ๋งเลยเป็นแบบสอดไส้ช็อกโกแลตแล้วก็เคลือบนมนะครับ ป๊อกกี้เหมือนกันจากกูริโกะนะฮะแล้วก็ รสสตรอเบอรี่ และที่ทุกคนรอคอยครับมันคือ ล่มหมีเนยครับทุกคน นี่ข้างนอกมีปลอกข้างนอกนะครับกูริโกะ X Butterbear แล้วก็ร่มข้างในเป็นสองสีสีเหลืองกับสีดำ ว้าว ให้ดู มาดูกันว่าของเขาเป็นยังไงของดีหรือเปล่าของดีหรือเปล่าของดีไหม ทำไงอ่ะไม่ค่อยได้ใช้ร่มอ่ะต้องไขนี้ก่อนนะครับ ใช่ไหมอ่ะไข ดึงเลยเหรอ อ๋อโอเคไขกลับไขกลับไขกลับ โอเคก็จะมาดูกันว่า โอ้โหเป็นไง นวัตกรรม Amazing สุดๆ โอเคไหม อ่ะกางร่ม มันยาวกว่านี้ได้ไหมอ๋อได้นี่ไง โอเคกางร่มไว้ <laughs> โอเคประมาณนี้กับบ็อกกี้จากโกลิโกะนะฮะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วเรามาแกะกินดีไหมหมีมาการีนขออันนึงอันไหนดีอะ ไม่ให้เหรอ เอาอันเนี้ย นี่แย่งมาได้แล้ว อันนี้เขียนว่า มันเป็นภาษาจีนอ่ะอ่านไม่ออกอ่ะจีนใช่ไหมเดี๋ยวขอแกะกินเลยนะครับอันนี้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่เหมือนป๊อกกี้บ้านเราอ่ะ เป็นเคลือบช็อกโกแลตนะฮะขอชิ้นที่สมบูรณ์ที่สุดนี่ <laughs> ทุกคนท้าทายอำนาจลิ้นผมซะแล้ว เอามา ไม่ให้กิน <laughs> อย่าไปแกล้งเอาไปกินได้เหรอ เอากลับไปกินที่บ้านนะโอเค อร่อยมากยังไม่พอแค่นั้นเรายังมี Baby My X Butter Bear เอาไว้อาบน้ำให้ชื่นอกชื่นใจ นะครับแกะยังไงล่ะตรงนี้ครับ ป้าบเขาให้โอ้โห นี่ มีจดหมายจากน้องหมีเนยด้วยเดี๋ยวผมอ่านให้ฟังนะฮะต้องทำเสียงน้องหมีเนยด้วยนะ Happy Holiday หนูอยากมาส่งของขวัญให้มัมหมี่พ่อหมี่ทุกคนค่ะ gift set สุดพิเศษจาก Baby My X Butter Bear ที่หนูเลือกเองนะคะหนูขออวยพรให้ทุกคน happy มีความสุขสดใสตลอดปีนะคะน้องเนยห้องทานตะวัน <laughs> น้องทำเสียงเป็นน้องหมีเนยด้วยนะฮะ <laughs> ก็จะมีอันนี้ครับ Baby My Special Collection Butter Bear นะฮะเป็นอะไรอ่ะ Organic Baby Lotion ก็คือสำหรับเด็กด้วยนะฮะ สองอัน Organic Baby Lotion อันนี้เป็นถุงผ้า Butter Bear ทุกคนอ่ะถือไว้ Special Collection อันนี้ Baby Organic Baby Milk Bath คืออะไรไม่มั่นใจเหมือนกัน อันนี้เป็น two in one Organic Baby Shampoo นะฮะ และสุดท้ายแล้วคืออะไรเอ่ย ที่อาบน้ำหมา ไม่ใช่ Organic Fabric Spray อ๋อเป็นสเปรย์เอาไว้ฉีดไล่ยุง <laughs> ไม่ใช่ <laughs> ประมาณนี้ก็จะเป็น gift set แบบนี้นะครับคือมีให้ตามซื้อตามสะสมกันอยู่ที่ว่าใครชอบแบบไหนก็ไปเก็บนะทุกคนมีอะไรอีกยังไม่หมดแค่นี้เออเอาให้หมดบ้านไปเลย อันนี้มันคืออะไรอ่ะ พีจอยพีจอยโอเค ลุยอ๋อมันต้องตัดนะครับ หิวเหรอ หิวอะไร <laughs> ลาบหิวลาบไหมหรือว่าส้มตำ <laughs> ไม่ ส้มตำ โอเคอ๋อมีของให้กินด้วยนี่ อืม
ตกใจแย่
อร่อย ดูของต่อไปดีกว่า เดี๋ยวได้ไปกินข้าวกันเดี๋ยวผมจะพาน้องหมีมาการีนไปกินข้าวนะครับ แขกนี้ โอ้โห หมอนรองคอ บวกกับผ้าห่มทุกคน อ่ะไปกินไม่ได้ไปเลย มีขนมนะครับอันนี้เป็นกุลิโกะรสนมโอ้ยพอแล้ว รสนมเอาไป นี่รสชีสเอาไป นี่รสเนยสามกล่อง นะโอ้ย ไวซะด้วย พีจอยช็อกโกแลตไส้นมพีจอยอันนี้ไม่เคยเห็นนะทุกคนเดี๋ยวต้องลองชิมนะครับ มันเหมือนเป็นรูปเสาวรสอะเคยกินไหมอ่ะเดี๋ยวให้พนักงานแกะ หมดแล้วอีกกล่องนะแกะเลยไหมคือผมมีอย่างเงี้ยอีกกล่องหนึ่งเดี๋ยวเราจะมาดูว่าสองกล่องเนี่ยมันจะต่างกันแค่ไหนนะครับ อันนี้ก็จะมีเป็นสองชุดอย่างนี้นะครับ ขอใส่หมวกก่อนมีก็ใส่อวดซะหน่อย อ๋ออยากใส่หมวก เรื่องเยอะจริงๆอ้าวใส่แล้ว อยู่ด้วยเออ <laughs> พอ <laughs> มาดูกันว่ารสนี้มันจะเป็นยังไงอ่ะหยิบอันนั้นขึ้นมาด้วยอ่ามันหน้าปกมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะสวรสไหม ไม่กล้ากินนะ <laughs> มันจะอร่อยไหมมันคือรสสวรสใช่ปะลองดูนะ เฮ้ยหอม หอมแล้วแบบมีติดปลายเปรี้ยวนิดนึงไม่ใช่หรอกอะไรอ่ะอืม มา กินไม่ได้ปะ จำศีลอยู่กินไม่ได้ มากล่องต่อไปเออกล่องนี้ดูเบากว่ากล่องเมื่อกี้ครับ <laughs> ถ่ายหน้าคนชิมหน่อย <laughs> ช็อกไปแล้ว อร่อยเอาอย่างนี้
ว่าหมีมาการีนน่าจะ
ส่งให้ตากล้องชิมอ่ะ
กลิ่นแท่งอโรมา
เป็นไงครับ รสชาติมัน Amazing ไหมผมว่าสำหรับผมอร่อยนะโอเคนะไม่แย่มา อ๋อเหมือนเดิมเลยคือเหมือนกันเป๊ะเลยอ่ะเหมือนกันหมดเลยแล้วก็ได้อันนี้หนึ่งกล่อง ได้อันนี้สามกล่อง แล้วก็
เหมือนกัน
เหมือนกันเป๊ะเลยแล้วก็สีเขียวแล้วก็อ๋อมันเป็นโอ้โห ความเจ๋งของอันนี้คืออะไรอะไรนะใส่ไม่ได้ <laughs> อันนี้คือน่าจะเป็นแบบของคออย่างนี้ แล้วก็ปลดตรงนี้ ฉีกแปะ อย่างนี้แล้วก็จะเป็นแบบผ้าห่มได้ผ้ากันเปื้อนได้อย่างนี้นะครับเออเอา เข้าใจทำมาหลอกเด็ก <laughs> โอเค ก็ห่มได้สำหรับแบบเออไปโรงหนัง แล้วแบบว่าเออขี้เกียจถือแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะก็อ่ะเอามาห่มตัวได้ เอานี้มาหนุนหลังได้หนุนคอได้อย่างนี้นะครับ โอเค ครบถ้วนกระบวนการทุกอย่างแล้วทั้งขนมทั้งกล่องสุ่ม บอกเลยว่าผมก็เป็นหนึ่งในแดดดี้หมีเหมือนกันนะฮะอาจจะไม่ค่อยมีเวลาไปตามดูน้องเนยมากอยู่บ้านก็เล่นกับน้องมาการีนไปก่อน <coughs> ขอขอตัวไปทานยาให้หายไข้ก่อนวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ